สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้สิมาเก็บบักพริก นี่ บักพริกไปตำแจ่ว บ่ได้ยินเสียงอึ่งบ่ ได้ยินเสียงอึ่งบ่คะ อึ่งฮ้องคักฮ้องแน่ เก็บบักพริก เก็บบักพริกไปตำแจ่วปลาทู โอ้ มดกัด มดกัด ป๊าด เสียงอึ่ง ป๊าด บักพริกพี่น้อง ป๊าด บักพริก เก็บบักพริกกันดีกว่า ได้ยินเสียงอึ่งบ่คะ โอ้ย เนี่ย พริก โอ้ย พริก ฝนตกหำเบิดคืน อึ่งกะฮ้องซอนซันซอนซันอยู่ เก็บบักพริกเด้อ เก็บบักพริกกันไปตำแจ่ว บักเขือบ่ เก็บบักเขือ ป๊าด บักเขือขึ้นมาดูค่ะ นี่ เขือ เขือสดๆ ด้วยเนี่ย ไม่ใส่ผักอะไรเลย ไม่ใส่ ไม่ใส่ยาฆ่าแมลง ฝนจะตกนี่แหละ มาเก็บผัก ตำแจ่ว อึ่งฮ้อง อึ่งกะฮ้องท้ออึ่งเนาะ โอ้ย เก็บพริก เก็บพริก เก็บบักพริกกันเด้อ บักพริกปลูกไว้ ล้มเบิด พายุเข้ามานั่น วิถีชาวบ้าน ปลูกเองกินเอง เก็บกินเอง ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว เป็นดอกหลายหลาย ที่จะได้ น่ะ อึ่งกะฮ้องคักฮ้องแน่ ทั้งฝนตกก็ฝนตกก็เบิด โอ้ย บักเขือกระดกแป้แบบนี้หลายถึงแล้วเนี่ย เขือ กระปุ้น เขือยัง บักเขือ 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 พริก พอแล้ว พอแล้ว ฝนตกเด้อพี่น้อง